เขาอยากให้ทุกคนร้อง หายใจลึกๆ
ฝากรักเอาไว้ ฝากใจในแสงดวงดาว
เปิดปาก
ที่ส่องประกายวับวาว
หายใจ
อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส
อ่าฮะ
ได้เด่นเสมือนดวงตา
ดี
คอยส่องมองเธอด้วยแววตา
เปิดปากค่ะ
แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน
ต้องจินตนาการด้วยนะ
คอยห่มให้เธอได้อบอุ่น
ว่าร้องว่าอะไร
ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี
หายใจ
คอยกล่อมให้เธอฝันดี
หายใจ
ให้เธอเคลิ้มไป เป็นวิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาลอยมาลัย เก็บยาน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน
หายใจ
ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรงไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี
เวลาร้องเพลงนะคะ เปิดปาก มีพลังที่เว้นวรรคขั้นตอนในการหายใจ และสำคัญมากๆคือ จินตนาการว่าเราร้องว่าอะไร เวลาคนฟังเนี่ยเขาต้องนึกถึงที่เราร้อง เห็นภาพที่เราร้องด้วยเหมือนกัน นะคะ อ่ะ เอาใหม่ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรารีพีทใหม่ทีนะคะ ทุกคนเปิดปากเยอะๆ เปล่งเสียงจากท้องให้เต็มที่ค่ะ หายใจ
เป็นวิมานอยู่บนดิน
ดี
ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลั เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพรมาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรงไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ในวิมาน
เก่งมากค่ะปรบมือ